ไว้ตรงนี้เด้อ กาได้ลวดเลย อ่ากลับคืนไปซดน้ำข้าวต้มก่อน แปลแต่ลวกสรูลให้เรามือตู
พูดได้กับสู
นี่
ย่างย่างโอ้คือบ้านโหไลฟ์สดเลยรู้
มือกะโมให้กะเธอคุ้มตัวนะ ที่พักสวย นี่บารูบาระกังเอง บารูไป มือรูปมาหมู่เอง
ตู้น้ำอ่ะ
เออลูกให้ปัญหาโทโรตาพังทำเต็นมุติก
แล้วตะพุดตัวไหน
แต่พดก็ทำโนฟังเนี่ยเหมือนเดิมเต็นมุติกโทโร
อยู่บ้านเป็นหลัง
อืม แล้วเคยกี่โมตะวิปรึก
อยู่ใกล้ตรงที่กินข้าว
อืม
แกอาบน้ำแล้วเห็นแกไลฟ์สด แกมาเดินถ่ายคลิปอยู่แถวนี้
ตัวตรยอดน้ำข้าวต้มทันมั้ง
โม คือไม่ได้ใช้พลังงานมาเร็ว
<laughs> เปลือพลังเยอะ เดี๋ยวจำเอาพี่ใบเอา นี่มาโมงกันจ้ะ ที่พักสวยเราก็จะกลับมาที่ชายทะเลอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวอีกสักนิดหน่อยก็จะลงนะคะ ญาติเรียกแล้วค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมให้ ขอบคุณอย่างมากเลย สติกเกอร์จากหมอลำเทพ พี่เกียรติศักดิ์ คำศรี หมอลำเทพ ขอบคุณมากเลยค่ะ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อาจจะจำชื่อไม่หมดทุกคนนะคะ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ แปลว่าจะขึ้นใช่ไหมคะ โอเคน้องเทพ แล้วก็สิบแปด จุดศูนย์ศูนย์ อืม แปลว่าเวลาขึ้นใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ป้านัดรับผิดชอบไปโจทย์ให้นะคะ เพราะว่าทางนี้ถ้าขึ้นรถแล้วก็จะ ไม่ได้เปิด เพราะว่าจะเสียงดังนิดหน่อย